สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ ก็หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านจังหวัดภาคเหนือ ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับเนื่องจากมีในเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนะครับ โซนจังหวัดแม่ฮ่องสอนแถวอำเภอขุนยวมนะครับซึ่งล่าสุด ในช่วงบ่ายถึงค่ำที่ผ่านมาฝนยังคงตกต่อเนื่องนะครับและก็ที่สำคัญ ในช่วงหัวค่ำนี้จนถึงเช้าพรุ่งนี้ ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ระวังน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะแม่ฮ่องสอนตอนนี้มีข่าวในส่วนของการท่วมหลายพื้นที่แล้ว จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับลำพูนลำปางและก็เชียงรายนะครับ ดูจากกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำจะเห็นมีเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับค่ำคืนนี้น่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เฝ้าระวังนะครับ ในขณะที่อีสานตอนบนมีฝนประปรายนะครับในช่วงหัวค่ำแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับอยู่โซนทางด้านภาคกลางนี่นะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในช่วง ค่ำนี้น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็โซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออก ชลบุรีระยองสระแก้วปราจีนบุรีจันทบุรีตราดนะครับแล้วก็อีสานตอนล่างก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาแล้วนะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็น่าจะต่อถึงนครปฐมแล้วก็กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีในช่วงค่ำนี้นะครับ แล้วก็ในโซนภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ก็เริ่มมีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นเช่นเดียวกับทางด้านยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับแล้วก็สงขลานะครับ ในช่วง ค่ำนี้ก็กำลังค่อยๆทยอยก่อตัวขึ้นก็ระวังนะครับโดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับตอนนี้หลายพื้นที่น้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามาเติมเรื่อยๆถ้าดูจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงบ่ายถึงค่ำที่ผ่านมานะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอนอำเภอกัลยาณิวัฒนาอำเภอปายนะครับอำเภอแม่แตงเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาวนะครับ อำเภอชัยปราการเชียงใหม่อำเภอพร้าว อำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายอำเภอแม่สวยเชียงรายนะครับอำเภอพานเชียงราย อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ แล้วก็อำเภอแม่ฟ้าหลวงเชียงรายอำเภอแม่จันนะครับอำเภอแม่อาย เวียงป่าเป้าแล้วก็วังเหนือนะครับ อำเภอห้างฉัตรลำปางอำเภอเมืองลำปางนะครับ อำเภอแม่ทะอำเภอวังชิ้นแพร่อำเภอเถิน อำเภอทุ่งหัวช้างอำเภอลี้ลำพูนนะครับอำเภอแม่ทาอำเภอบ้านโฮ่งอำเภอป่าซางอำเภอเมืองลำพูนนะครับอำเภอแม่แจ่ม แล้วก็ขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับเมืองแม่ฮ่องสอนมีกลุ่มฝนในช่วงนี้นะครับที่กำลังก่อตัวขึ้นแม่ฟ้าหลวงนะครับแล้วก็แม่ลาวโซนนี้นะครับถ้าดูลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับจากตะวันตก มาทางด้านตะวันออกนะครับแล้วก็มีกลุ่มฝนจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับ ก็ระวังในส่วนของโดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะครับ แม่ฮ่องสอนขุนยวมนี่น้ำป่าไหลหลากหลายพื้นที่นะครับก็เฝ้าระวังอันตรายยังมีเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แถวเชียงดูเรดาร์เชียงรายนะครับมีกลุ่มฝนแม่จันเชียงรายอำเภอแม่สายนะครับอำเภอเชียงแสนอำเภอดอยหลวงอำเภอเวียงเชียงรุ้งเชียงรายเวียงชัยเชียงรายพญาเมงรายเชียงรายขุนตาลเชียงรายนะครับเทิง อำเภอพาน อำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอแม่สวยอำเภอพร้าว อำเภอเมืองพะเยานะครับมีกลุ่มฝนนะครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ำถึงเช้าเช่นเดียวกันนะครับก็เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มฝนที่เข้ามาเติมนะครับ ส่วนทางด้านอีสานวันนี้ฝนกำลังค่อยๆทยอยก่อตัวขึ้นนะครับอำเภอสร้างคอมอุดรพลพิสัยหนองคายนะครับเฝ้าไร่ แล้วก็อำเภอรัตนวาปีหนองคายอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับอำเภอปากชมเลยอำเภอเมืองเลยอำเภอท่าลี่นะครับอำเภอด่านซ้ายอำเภอนาแห้ว อำเภอวังสะพุงนะครับอำเภอหล่มเก่า แล้วก็ยางตลาดนะครับอำเภอวังสามหมออุดรบางส่วนพนานิคมนะครับ ปลาบาก อำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์เฉลิมพระเกียรตินะครับอำเภอนางรองบุรีรัมย์ประคำอำเภอบ้านกรวดนะครับอำเภอปักธงชัยอำเภอโชคชัยโคราชอำเภอเมืองโคราชนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ก็มีกลุ่มฝนประปรายนะครับเกษตรวิสัยนะครับ ดูในส่วนของกลุ่มฝนโซนอีสานนะครับก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นในช่วงค่ำนี้นะครับก็น่าจะ ทางอีสานตอนบนแล้วก็อีสานตอนใต้นะครับมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ถ้าดูเรดาร์สกลนครนะครับหนักอยู่ที่พลพิสัยหนองคายนะครับ แล้วก็เพนอุดรอำเภอสร้างคอมนะครับ อำเภอปลาบากนครพนมอำเภอนาแกนะครับอำเภอน้ำพองขอนแก่นนะครับ ฝนก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ถ้ามาดู ของ ทางด้านภาคกลางนะครับ เรดาร์ของจังหวัดชัยนาทนะครับกลุ่มฝนก็กำลังทยอยก่อตัวขึ้นวันนี้ภาคกลางเริ่มกลับมามีฝนเยอะนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีบางส่วนนะครับแล้วก็สังขบุรีนะครับ อำเภอไซโยกนะครับกาญจนบุรีอำเภอศรีสวัสดิ์ อำเภอเมืองนะครับกาญจนบุรีอำเภอด่านมะขามเตี้ย อำเภอจอมบึงราชบุรีโพธารามนะครับบ้านโป่ง ท่าม่วงนะครับอำเภอบ่อพลอย บ้านไร่อุทัยธานีบ้านนานครนายกนะครับองครักษ์ อำเภอเมืองนครนายกอำเภอเมืองปราจีนบุรีอำเภอเกาะจันทร์ชลบุรีอำเภอสนามชัยเขตฉะเชิงเทรานะครับปากท่อราชบุรีจอมบึงราชบุรีโพธารามบ้านโป่งนะครับท่าม่วงกาญจนบุรี แล้วก็พรหมพิรามพิษณุโลกนะครับ มีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้ามาดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนกลุ่มนี้จากตะวันตกมาตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นค่ำนี้มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของทางด้านเรดาร์ภาคตะวันออกนี่นะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับ อำเภอเกาะจันทร์ชลบุรีอำเภอบ่อทองอำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทราสนามชัยฉะเชิงเทรานะครับ อำเภอเมืองปราจีนบุรีอำเภอเมืองนครนายกอำเภอองครักษ์ อำเภอปลวกแดงระยองวังจันทร์ระยองนะครับเขาชะเมาระยอง แก่งหางแมวจันทบุรีนะครับอำเภอมะขามจันทบุรีบ้านไร่อุทัยธานีนะครับทองผาภูมิกาญจนบุรีไซโยก อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ อำเภอเมืองกาญจนบุรีอำเภอมะขามเตี้ยอำเภอท่าม่วงนะครับอำเภอโพธารามอำเภอบ้านโป่งจอมบึงราชบุรีสวนผึ้งนะครับ อำเภอแก่งกระจานเพชรบุรีท่ายางเพชรบุรีชะอำนะครับ หัวหินประจวบคีรีขันธ์300ยอดนะครับ อำเภอเขาย้อยเพชรบุรีอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ บ้านไร่อุทัยธานีทองผาภูมินะครับแล้วก็ชัยบาดาลถ้าดูในส่วนของกลุ่มฝนนะครับก็ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับจากซ้ายไปขวานะครับตะวันตกมาตะวันออกในค่ำนี้ก็เตรียมรับฝนชุดใหญ่ต่อเนื่องนะครับส่วนภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก ภาคใต้นะครับเรดาร์ของชุมพรฝนก็เริ่มก่อตัวขึ้นบางสะพานประจวบคีรีขันธ์นะครับ300ยอดแล้วก็ประทิวชุมพร อำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานีชัยยานะครับ อำเภอพระแสงอำเภอเคียนซาอำเภอพนมปลายพญากระบี่นะครับนพิตำนครศรีธรรมราช300ยอดนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับในช่วงนี้ แล้วก็มาดูภาคใต้ตอนล่างนะครับ ก็มีกลุ่มฝนอยู่โซนทางด้าน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับอำเภอทานโตยะลา อำเภอเบตงนะครับอำเภอศรีสาครนราธิวาสละแงะ แล้วก็จะแนะนะครับแล้วก็ อำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีนะครับ อำเภอปลายพญากระบี่ อำเภอนพิตำนครศรีธรรมราชอำเภอดอนสักสุราษฎร์ธานีนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของโมเดลในช่วงค่ำคืนนี้นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ จังหวัดทางภาคเหนือนะครับต้องระวังในส่วนของ น้ำป่าไหลหลากนะครับมาดูช่วงประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้จะเห็นโซนทางด้านภาคเหนือนะครับแม่ฮ่องสอนขุนยวมอำเภอเมืองอำเภอปายนะครับแม่ราน้อยแม่เสรียง แถวท่าสองยางแม่ระมาดแม่สอดพบพระจังหวัดตากนะครับมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องแม่วางเสมิงเมืองเชียงใหม่นะครับเมืองลำพูนเชียงดาวอำเภอปายชัยปราการนะครับแม่สวยเชียงรายวังเหนือลำปางนะครับเมืองลำปางอำเภอรองวังชิ้นเด่นชัย เมืองแพร่อุตรดิตถ์สวรรคโลกร้องกวางงาวเชียงม่วนปง เชียงคำเทิงพญาเมงรายเชียงรายนะครับ แล้วก็ น่าน เวียงสาร้องกวางแพร่ท่าปลาแล้วก็ชาติตราการนครไทยพิษณุโลกเนินมะปรางพิจิตรชนแดนตะพานหินหนองบัวเพชรบูรณ์นะครับหล่มสักนะครับ มีโอกาสเกิดฝนขึ้นเรื่อยๆนะครับเพชรบูรณ์นะครับเกษตรสมบูรณ์ แล้วก็ด่านขุนทดโนนสูงบัวใหญ่พิมายประทายนะครับ คูเมืองพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามเมืองกาฬสินธุ์เมืองขอนแก่นอุบลรัตน์นะครับ แล้วก็แถวหนองหานอุดร วานรนิวาสสกลนครนาว่าพรเจริญบึงกาฬนะครับอำเภอเมืองบึงกาฬมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับในค่ำคืนนี้ ดูจากในส่วนของโมเดลฝนนะครับ แล้วก็พอช่วงดึกๆนะครับพอช่วงดึกๆยังเป็นอีสานตอนบนฝั่งนี้นะครับมีโอกาสจะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับบึงกาฬสกลนครนครพนม อุดรธานีนะครับหนองคายแล้วก็ นครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์นะครับ ร้อยเอ็ดที่มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับน่านนะครับแล้วก็ เชียงรายนะครับเชียงรายพานพะเยา น่านนะครับ อำเภอสอง อำเภอปัวนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอมก๋อยเชียงใหม่นะครับมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องแล้วก็ทางด้านตอนล่างนี้ระยองจันทบุรีตราดนะครับ ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับแล้วก็ช่วง ดึกๆนะครับดึกๆจนถึงเช้า ทางด้านภาคเหนือนะครับเชียงราย พะเยาแพร่น่านนะครับ ก็เฝ้าระวังส่วนฝนตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อุบลราชธานียังมีลุ้นนะครับในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงค่ำคืนนี้ เป็นข้อมูลอัปเดตในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ